โลกเรามีประชากรอยู่เกือบ 8,000 ล้านคน 20% ของประชากร ตายก่อนอายุ 15 ส่วนอีก 60% ตายก่อนอายุ 60 มีประชากรเพียง 10 กว่าเปอร์เซ็นต์ ที่ใช้ชีวิตได้ถึงจนแก่ ฉะนั้นจงภูมิใจ ที่ได้อยู่จนเป็นคนแก่ Hello my friend สูงวัยใช้ชีวิตให้มีความสุขวันนี้ จะพามาที่จุดเช็คอินใหม่ของกรุงเทพ ตรงนี้เป็นมอลล์เล็กๆนะฮะ ชื่อสุโก้ยอีท ตอนนี้บรรยากาศประมาณทุ่มหนึ่งนะฮะ ก็ วันอาทิตย์ สวัสดีครับเพื่อนๆนี่เฮียพามาจุดเช็คอินใหม่ของกรุงเทพมหานครนะฮะ ตรงนี้เขาเรียกว่าสุโก้ย อีทนะฮะนี่เป็นถนนประชาอุทิศนะฮะ ถ้าเราเข้ามาจากตรงสุขสวัสดิ์ตรงกิโล9ก็ จะผ่านเข้ามาตรงนี้นะฮะ ครับเข้ามาจนประมาณ ซอย 90ร้านแรกเลยเนี่ย
สวัสดีค่ะ
เป็นร้านวัฟเฟิล
ใช่ค่ะขายครอฟเฟิลค่ะมีแบบ original แล้วก็มีแบบเป็นหน้าหลายอย่างค่ะอันนี้คุกกี้วอลนัทมีหลายไส้ค่ะ
อ๋อเป็นคุกกี้เหรอ
ใช่
เอาผมเลือกทาโกยากิ ซีไฟสแน็คนะฮะ ร้านนี้ก็ขายพวกเฟรนช์ฟรายที่แบบเขย่า นี่ร้านยำนะฮะ ก็จะออกเป็นแนวยำทะเลนะฮะ เยอะเลยเป็นร้านส้มตำนะฮะ ชื่อร้านแซ่บอุบล น่าจะอร่อยนะฮะเพราะว่าคนมาต่อคิวกันขนาดว่าต้องมีบัตรคิวเลยนะฮะ เป็นร้านสเต็กนะฮะ ไก่ย่างนมสดนะฮะ
ทานเลยครับไก่ย่างนมสดปลาเผาเกลือ
ไอ้ผัดไทยหอยทอดตามสั่งนะฮะ ก็หอยทอดจะเป็นลักษณะกระทะเล็กๆนะ เอาร้านเคฟนะฮะ
เดี๋ยวกลับมาเอานะคะ
เดินไปที่นี่ก็เป็นร้านหม่าล่านะฮะ แต่เป็นแนวที่ว่าเราสามารถจะเลือกผลไม้ อย่างที่ตัวเองต้องการได้ พี่กำลังยืนเลือกอยู่นะฮะ ก็ขายรวมกันตั้งแต่ ข้าวโพดคลุกจนถึงเนี่ยเฮ้ยแบบย่างให้นะฮะ
ข้าวกินนี่
ข้าวโพดคลุกเนยค่ะหมูกระเทียมจ้ะ
ขายกี่อย่างเนี่ย
ขายหลายอย่างค่ะมีหมูกระทะด้วยมีข้าวโพดคลุกเนยค่ะข้าวไข่เจียว
หมูกระทะที่เป็นแบบ สั่งแล้วก็ย่างให้เลย
ค่ะย่างให้เลยค่ะ
ที่แค่ร้านอาหารสตรีทฟู้ดนะฮะ ก็จะมีร้านตั้งชิลด้วยนะ ตอนนี้เฮียถ่ายอยู่ประมาณ1 ทุ่มนะฮะก็อันนี้ร้านโตโตเกียวนะฮะ เป็นร้านบิกซูนะฮะ เติมหวาน ร้านเป็นผาลาสายพานนะฮะ ตัวด้านข้างก็ จะเป็น บุฟเฟ่เกาหลีนะฮะ ชื่อร้าน โซ ก็ค่อนข้างจะใหญ่นะครับ เดินข้างในมารอบนึงละ เดี๋ยวจะพาไปเดินดูข้างนอกนะว่ามีร้านอะไรบ้าง มุมนะฮะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดนะฮะ อันนี้ร้านข้าวต้มแห้งเฮียเกียรตินะฮะ เอ๊ะนี่ใช่ร้านเดียวกับตรงพระประแดงป่ะ
ใช่ค่ะ
เป็นข้าวต้มแห้งนะฮะข้างนอกเป็นร้านทาโกยากินะฮะ ร้านนี้เป็นร้านแมงกะพรุนเสียบไม้นะฮะ ก็มีกั้งด้วย จากกัน ข้าวขาหมูเจ๊ตวง โอ้ที่ร้านประจำเย็นเลยนะร้านเนี้ย เจ๊ตวงนะฮะร้านนี้ เฮียการันตีเลยอร่อย ไปกินบ่อยร้านเนี้ย ที่ร้านซุปเปอร์ขาไก่นะฮะ แล้วก็เล็กแซ่บ นะฮะเป็นร้านหมึกย่างนะฮะหมึกย่างยายศรีนะ ราคาน่าครบนะฮะ 20-30 บาท ร้านอาหารญี่ปุ่นนะฮะ ฟูรุ ก็จะเป็นแนว ข้าวแกงกะหรี่นะฮะ ที่ร้าน อันนี้ร้านปังไส้ทะลักนะฮะ นี่อยู่ตรงซอย โซนทางด้านลานจอดรถนะฮะ เป็นร้านหมูกรอบขี้เมานะฮะ ลานจอดรถนะฮะ ก็ยังมีอีกร้านหนึ่งร้านเจ๊เคง ก๋วยจั๊บน้ำข้นเพราะว่ายุค 90 เนาะ ยุค 90 ยังไงไม่รู้
ขาย
คนขายยุค 90 อ้าวยุคเดียวกันเนี่ย
ยุคเดียวกันเนาะ
ยุคเดียวกันเนี่ยเข้ามาด้านใน ซ้ายขวานะฮะก็จะเป็นร้าน อาหารต่างๆเป็นแนวสตรีทฟู้ดนะฮะ ก็ครั้งนี้เขาจัดโซนไว้ให้สำหรับมานั่งทานอาหารได้นะฮะ ก็สามารถซื้อแล้วก็ มานั่งได้ บรรยากาศดีนะฮะ ที่เป็นร้าน Hot Pot Society นะฮะ ก็เป็น หมาล่าสายพานแบบบุฟเฟ่นะฮะ ถัดจากบุฟเฟ่สายพานก็เป็นร้านเจียงลูกชิ้นปลานะฮะ ก็เป็นลูกชิ้นปลาเจ้าดังก็ มาเปิดอยู่ในโครงการนี้ด้วย เป็นโซนด้านนอกนะฮะ เป็นด้านติดถนน ก็จะมีร้านอาหารอะไรต่างๆมา จำหน่ายอยู่ ริมถนนเลยนะฮะ นั่งไปก็ ทานไปก็ชม ถนนไปเพลินๆ อันนี้เฮียสั่งไป น้ำส้มปั่นแต่ว่าไม่ใส่อะไรเลยนะฮะ เดินมารอบเลย มาได้ส้มปั่น ว้าว ขายนะฮะเขาเป็นแบบว่ามีส้มสดมาให้แล้วก็ มี คล้ายๆกับ ไม้ไผ่อ่ะที่หิ้วมา โอเคเนาะเฮียก็พาเดินมาจนทั่วหมดละ ก็ นั่งกินน้ำให้หายเหนื่อย ก็ถือโอกาสจบคลิปตรงนี้นะฮะ เราไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ